นักรบผู้กำชัยชนะก็คือคนธรรมดาที่มีความมุ่งมั่นแน่วแน่อย่างไม่ธรรมดา ค่ะ ดิฉันนางสาวชิษณุภรณ์ สุริยะศรี บัณฑิตเข็มทองคำ สำนักวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมธรณีค่ะ ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ อยากขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ที่มอบทุนการศึกษาให้แก่ดิฉัน ขอบคุณคณะอาจารย์ทุกท่านที่ตั้งใจมอบความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆให้แก่ดิฉัน ขอบคุณครอบครัว ที่สนับสนุนและให้กำลังใจดิฉันเสมอมา แม้ดิฉันจะเหนื่อยและท้อ พ่อกับแม่ก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ค่ะ สิ่งที่อยากจะส่งต่อน้องๆนะคะ หากน้องๆรู้สึกท้อกับการเรียนอยู่นะคะ อยากให้น้องๆมองว่ามันเป็น challenge หนึ่งในชีวิต ที่จะต้องมีอุปสรรคขวากหนามค่ะ ให้น้องๆมีความมุ่งมั่น ตั้งใจเรียนในห้องเรียน ทำโจทย์ให้มากๆ ถ้ามีคำถามก็สามารถถามอาจารย์ได้ น้องๆอย่าจมอยู่กับความรู้สึกท้อนานๆนะคะ ตั้งใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วน้องๆจะไม่รู้สึกเสียดายเลยค่ะที่ได้ทำ